งกวาในกล่องโฟมเฮาก็ปลูกจังซี่นะครับเด้อปลูกกลางแจ้งสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเติมน้ำเติมปุ๋ยนะครับของแตงกวาในกล่องโฟมบ่แม่นว่าลดมาหน่อยนึงเฮาก็เติมน้ำเข้าไปเลยได้ครับบ่ต้องไป ทยอยเติมทีละหน่อยทีละหน่อยเอาเอาวัดไว้ที่เครื่องกรองเลยนะครับแต่ว่าพยายามอย่าให้มันให้มันเลยเครื่องกรองไปเพราะว่าคันแห้งน้ำเขาแห้งหน่อยนะครับความร้อนเขาสิสะสมเฮ็ดให้เป็นโรครากเน่าได้ง่ายแตงกวานี่นะครับจะเริ่มออกดอกตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะครับหนึ่งเดือนนี่สิเริ่มได้เก็บแล้วนะครับก็คือสามสิบมื้อนับจากมื้อที่ลงกองครับเขาจะเริ่มออกดอกวันที่ยี่สิบห้านะครับช่วงวันที่ยี่สิบห้านั่นแหละครับน้ำกับปุ๋ยเขาจะเริ่มลดลงแล้วนะครับเขาจะลดลงมาครึ่งกองนะครับ เขาจะลดลงมาครึ่งกล่องรอบแรกให้เราเติมแค่รอบแรกนี่เติมแค่น้ำเปล่าด้วยครับเด้อ เพราะว่าเขาจะมีปุ๋ยอยู่เขาเขาเพิ่งติดดอกนะครับหลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับน้ำเขาสิลดลงมาอีกครึ่งกองนะครับ หรือแล้วแต่พื้นที่นะครับของอ่าบางบางจังหวัดบางโซนนะครับก็อาจสิลดบ่ซ้ำกันนะแต่ว่าบอกแค่ว่าคันรอบที่สองนี่ให้เฮาเติมอ่าเติมปุ๋ยได้เลยนะครับเฮาก็เฮ็ดจังซี่นะครับสลับกันไปเรื่อยๆนะครับในช่วงที่เฮาเก็บ อ่าผลผลิตอยู่นี่นะครับเด้อคันน้ำลดไปอีกเครื่องก็ให้เติมน้ำเปล่านะครับคันถ้าที่ต่อมานะครับคันมันลดลดลงมาอีกเครื่องนึงก็ให้เติมปุ๋ยนะครับสลับกันไปจังซี่นะครับเห็นบ่ครับเนี่ยเฮาสิบ่เฮาสิบ่เติมทีละหน่อยทีละหน่อยเฮาอันนี้มันสิเกินมันสิมันสิบกเลยไปเครื่องกองก็บ่เป็นหยังเฮาก็เติมเครื่องถ้วยตวงคือเก่านะครับ เครื่องถ้วยตวงที่เฮาให้ไปนะครับ นี่ ครึ่งถ้วยตวงสินะครับอันนี้ A ครึ่งถ้วยตวงสินะครับ อืม ปึ๊บอ่า
อ่า
ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่
A ตามด้วย B
ตามด้วย B อีกครึ่งถ้วยตวง อ่า เนี่ยครับ แต่แต่ก็พยายามอย่าให้เขาบกบกแห้งเลยครับจังที่บอกแห้งบกแห้งครับความร้อนในกองเขาก็จะเริ่มสะสมเรื่อยๆนะครับเนาะ อืม อ่าพอเติมแล้วก็ใส่น้ำลากใส่ลากใส่ยางมาฉีดจังสี่ได้เลยนะครับเด้อแล้วปุ๋ยเพิ่นก็สิเข้ากันเองนะครับแต่คันผู้ใดบ่มีสายยางจังซี่ล่ะสิเติมจังใดผสมในกล่องโฟมแล้วจังค่อยมาตัก ตักใส่จังซี่นะครับเนาะก็ได้คือกันนะครับ
ครับ
นี่ ประมาณนี้นะครับบ่ต้องบ่ต้องใส่บ่ต้องใส่เต็มนะครับเด้อในช่วงที่เขาอ่าเป็นหน่วยแล้วนี่นะครับให้เขามีอากาศหายใจนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับให้เหลือให้เหลือไว้ประมาณขอหนึ่ง นะครับนี่นะ นี่ครับขอหนึ่งสินะครับเนาะ ให้ให้หากเขาได้มีอากาศหายใจได้นะครับเนาะ
ดี
จ้าพอดีกับประมาณนี้นะครับเด้อวิธีการเติมน้ำเติมปุ๋ยนะครับแตงกวาขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอีกคือเก่านะครับสวัสดีครับ